โอเคครับไคโลไรน่าจิกของไต่กล้อง มาดูกันครับ นี่ครับได้แล้วครับ
โดนนะครับแคโรไลนานะครับ
ใช้สูตรไหนครับไต่กล้อง
ใช้เป็นแคโรครับอ้าวหลุด
โอดฟาวไปครับ
เดี๋ยวดูอีกตัวฮะมันตามมาติดแน่นอน ฝูงนี้ใหญ่ เดี๋ยวลองดูครับฝูงนี้ใหญ่
แบบนี้เนี่ยเขาจะเอาไปทำเป็นสบู่เหลวหรือเปล่าครับเล็กกว่าหัวไม่ขีด
นะฮะ
นี่คือตัวหมากรุกจีนหรือว่าของ
โลเรื่อย
ตัวหนังสือสีทองที่อยู่ด้านบน
ๆนี่ไงครับ
สิ่งที่อยู่ข้างในนี้
เป็นไงครับ
ครับฝีมือไต่กล้องครับ
ตัวไม่โตครับตัวนี้
สูตรไหนครับไต่กล้องสูตรไหนสูตรไหนสูตรไหน
แคโรไลนาลิกฮะแต่ผมใช้เป็นแคโรไลนาจิกนะฮะ
มันเป็นยังไงครับ
นี่ครับ
ไคโรไลน่าเป็นยังไงครับ
นี่ครับมาแล้วเดี๋ยวโชว์ให้ดูมันเป็นไง นี่ เห็นไหม
การผูกเบ็ดยังไงครับเนี่ยผูกเบ็ดยังไงครับ
ใช้เป็นผู้หมึกนะฮะเพราะว่าผู้หมึกเนี่ยจะบอกว่า มันทนถามว่าเป็นอาจิได้ไหมได้ครับแต่ว่า มันไม่ค่อยทน
แล้วด้านบนจากตัวเบ็ด
คือ
อะไรครับเนี่ย
ใช้เป็นเหยื่อจิกครับ60 กรัมทรงแนะนำว่าเป็นทรงสปีดจะดี
เพื่อเอาไว้ให้มันถ่วงตัวเบ็ด
ใช่
ไหมครับ
ใช่ครับ
ผลงานได้มากน้อยขนาดไหนแล้วครับ
นี่ครับดูเลยครับนี่ หลายคนครับช่วยกันตกแป๊บเดียวครับ มันก็เป็นอีกเกมนึงครับมันดี ตกปลากับข้าวครับปลาจาน
เผื่อท่านใดสนใจระบบ จิกแบบไคโรไลน่าจิกติดต่อแต่ Makong Banphe นะครับ
มาลองครับมาลอง
ลองดูครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ผมสวัสดีครับ